สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่กับเกม Vrising กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นคลิปอีกหนึ่งคลิปนะครับผมที่เราจะเน้นชิลกันมากๆนะครับ เพราะว่าโอ้โหรู้สึกว่าหนักหน่วงมาทุกคลิปเลยนะทุกคน ผมนี่ก็ไม่ได้พักเลยนะครับผม หลังจากคลิปที่ผ่านมาเนาะหลายๆคลิปนะครับ ผมก็ได้มีเวลาเนี่ยไปฟาร์ม นอกรอบเนาะนานอยู่พอสมควรนะครับผม จนผมเนี่ยสามารถสร้างเจ้านี้ได้แล้วครับทุกคนนี่ โต๊ะ research ตัวใหญ่นะครับผม ตอนแรกมันจะเป็นไซส์เล็กใช่ไหมครับไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่นะครับ โหแบบโคตรสุดอะทุกคน แล้วทีนี้ผมก็ไปได้ไอ้มดคัมภีร์ที่เอามาปลดล็อกตัว research ตัวนี้นะครับ ได้มาเยอะมากเลยทุกคนนี่ ก็ได้มาหลายอย่างเลยนะครับ หลักๆก็จะมีชุดนะครับ อันนี้ดีใจมากปลดล็อกชุดได้นะทุกคน ตอนนี้ผมใส่ชุดนี้อยู่นะ แล้วก็ใส่สร้อยอันนี้ด้วยนะครับผมทำมาหมดบริวารของเราเนี่ยจะอยู่ซ้ายและขวานะครับ แล้วก็บัลลังก์อยู่ตรงกลาง ไอ้รูปปั้นอันนี้สวยมากเลยทุกคนดูดิ โคตรเฟี้ยวอ่ะ เนี่ย แบบว่าแบบเป็นแบบรูปปั้นคอยพิทักษ์เราไง เออ แล้วก็มีแจกันตรงนี้นะครับ มีเชิงเทียนนะครับ มีหนังสือนี่เอาไว้อ่านคาถาไงเนี่ย เออ นี่ไว้อ่านคาถา <laughs> สวยมากครับ เนี่ย มุมนี้คือแบบเด็ดมากอ่ะ จริง มุมนี้ดีมาก สุดยอดไปเลยทุกคน แล้วก็มีโต๊ะนะครับ ไอ้โต๊ะที่ต้องใช้จิวเวลรี่โกลเด้นอ่ะ นี่ทำมาเรียบร้อยนะสองอันด้วย นะครับผม แล้วก็มีไฟลอยได้ตรงนี้นะครับ อ๋อ ไฟลอยได้ <laughs> สวยไปเลย แล้วก็มีวูฟนะครับ ผมเอาวูฟเนี่ยมาดูแลในนี้นะ เป็นไงวูฟดูแลบ้านดีหรือเปล่า โอเค แต่ตรงนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ตรงนี้จะมีอีกห้องหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้ทำเนาะก็เอาหลุมศพเราเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ เป็นห้องว่างอยู่นะครับ เผื่อที่เราจะขยายไปในอนาคตนะครับผม ตอนนี้ผมก็ทำตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ตรงนี้มีเชิงเทียนด้วยนะ นี่เชิงเทียนตรงนี้นะครับ ก็สวยมากนะครับผม แล้วก็ทางวอลเปอร์นะครับ ผมก็ใช้เป็นวอลเปอร์ไม้เนาะ แล้วก็มีกรอบรูปด้วยนะทุกคน นี่กรอบรูปต่างๆนะครับ ประดับไว้สวยๆนะ คือถ้าเกิดว่าเราทำทุกอย่างเนี่ย องค์ประกอบครบเนี่ย ผมว่ามันจะสวยมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมทำได้แค่ของเท่าที่มีนะครับผม มันก็จะมีประมาณนี้เนาะ มันก็สวยนะ แต่ว่าถ้าเกิดมีของครบๆเนี่ย น่าจะสวยมากกว่านี้นะครับ ไฟนะครับ เห็นไหมทุกคน อันนี้สีแดง อันนี้สีเหลืองนะ คือไฟเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ตามเจมที่เราคามนั่นเองนะ นี่แต่เราลองนั่งบัลลังก์ดูนะ ชืบ นี่ เดี๋ยวกดออกก่อน เป็นไง โอ้โห โคตรเท่อะ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครว่างๆเนี่ย ผมแนะนำจริงๆนะครับ ให้ทำห้องบัลลังก์สักหนึ่ง อี พี นะ ของตัวเองนะ เออ แบบสมมุติเราเล่นเป็นแบบเป็น part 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 ไปแล้วอ่ะ เราเอาเดอะฟาร์ม เราเอาเดอะตีมอนอย่างเดียวอ่ะ เอาเวลาพักผ่อนบ้างนะครับ แบบว่าพักผ่อนในเกมก็แบบ relax เอาไป ตกแต่งบ้านหรือจัดระเบียบบ้านอะไรเงี้ยก็ดีนะครับผม มันก็ถือว่าเป็นการ relax ในเกมนะ สัก part หนึ่งนะทุกคน เออ ก็มีประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปชิลๆแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม พักกันบ้างนะทุกคนเหนื่อยมากมานานแล้ว <laughs> เออ ก็ขอตกแต่งบ้านสักคลิปแล้วกันนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็วันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับผม ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ